ทุกคนต้องไม่เชื่อแน่ว่าการ trade นี้เป็นการ trade ที่แปลกที่สุด ซึ่งมีแต่ผู้คนนำเจ้า Galactic Titan มาทำการ trade มันจึงทำให้พี่สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวนี้ มันจะเป็นตัวเสกหรือเปล่า ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วไม่กดไลค์ขอให้ไม่มีสิทธิ์ได้ตัวใหม่ในอัปเดตหน้าครับน้องชาย ในคลิปวิดีโอนี้ครับ พี่จะนำ unit ที่พี่ได้มาจากใน EP ที่แล้ว นั่นก็คือนี่เลยครับ เจ้าดิวแมนสีทอง ตัวโคตรกำครับ <laughs> พี่จะเอาไปทำการ trade นะ แต่ตอนนี้พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่ามูลค่านั้นมันยังสูงอยู่หรือเปล่า เพราะว่าพี่เห็นในกลุ่มที่เขาขายกันนะทุกคนคือราคามันตกลงเยอะแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมา trade ดูครับ ดูกันว่าจะมีใครต้องการอยู่หรือเปล่า แต่พี่คิดว่าน่าจะยังมีคนต้องการอยู่นะ มันเป็นตัวละครที่มีการครอบครองน้อยครับทุกคน ต่อให้มันจะเป็นตัวที่กากอะ่ะ มันก็เหมือนเป็นตัว rare นะ การครอบครองของมันก็อยู่ที่ 285 เองครับ บอกเลยว่าโคตรน้อยครับทุกคน และในอนาคตพี่ก็คิดว่าถ้าเขาไม่เอาออกครับ มันก็น่าจะเป็นตัวที่บอกว่าโคตร rare ครับ บวกกับ buff ที่พี่มี Grandmaster ครับทุกคน โอเค พี่จะเขียนข้อความกำหนดไว้ด้วยครับทุกคนว่าสำหรับ trade กับ Grandmaster ครับ มาดูกันว่าพี่จะได้ตัวคุ้มๆหรือเปล่า แต่พี่คิดเลยว่าแม่งมีแต่ข้อเสนอไกลๆอ่ะ เชื่อพี่ปะอ่ะเดี๋ยวลองดูเลยครับ คนแรกเลย นี่ บอกเลยว่า Evil Secret Agent ตอนเนี้ยโคตรไร้ค่าครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเอาเข้ามาสุ่มในตู้ธรรมดาไว้ทุกคน ซึ่งเรียกได้ว่ามันไม่ใช่เป็นตัว rare แล้วนะตอนเนี้ย ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนมันยัง rare อยู่นะเพราะว่ามันหาไม่ได้แล้วครับ มันเป็นในช่วงอีเวนต์แรกๆใช่ไหมโอ้โห Cosmic เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ Grandmaster ครับ ไม่เอา ถ้าเป็น Grandmaster เมื่อกี้นี่คือยังได้นะ ยังแลกได้อยู่ครับโหอันนี้กำเลยครับ กีกี้เลย เรามีแล้วอะเราอยากได้เยอะกว่านี้นะครับ Titan Gem บวกกับลายเซ็นยังก็เลยน้อง น้อยไป <laughs> Titan Gem ตอนนี้คือคนครอบครองอะไรอะ6,000 โคตรเกลือนเหมือนจะมีใครยื่นข้อเสนอให้กับเราครับ น่าจะเป็นคนที่ trade Titan Gem ให้กับเราได้คนนี้ เดี๋ยวเราโยนข้อเสนอไปครับ แล้วให้เขาเสนอมา มีอะไรมาเสนอครับน้องชาย ขอตัวหน่อย <laughs> Titan Gem บวกกับเฮดเลดเหรอทุกคน Titan Gem ตอนนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาขายนอกกันอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ถ้าให้พี่คิดนะ น่าจะไม่ถึง100ตีไปประมาณแบบ80 บาท ส่วนตัวเนี้ย100ก็ประมาณ180พี่ว่าเท่าทุนครับ แต่ว่า buff ของเราเป็น buff Grandmaster เยอะทุกคน ขออนุญาตผ่านนะ คือมันต้องได้มากกว่านี้ <laughs> กูโลภไง ขอโลภบ้างเถอะนะ ใน EP ที่แล้วคือพี่โดนยับปะทุกคน พี่ไม่รู้ว่ามันจะกากขนาดนี้ถ้าพี่รู้ว่ามันกากพี่ไม่ trade หรอกครับ โอ้โห Sinister เลยด้วยที่พี่ trade ไปอะ Sinister บวกกับ Dragon Drillman โอ้โห แม่งน้องๆร้องกันละงอมเลยบอกว่าพี่ไม่คุ้ม ดูเหมือนว่าเซิร์ฟนี้คนจะน้อยๆนะทุกคน เดี๋ยวขอย้ายก่อนดีกว่าครับ ไปเซิร์ฟที่คนเยอะที่สุดเซิร์ฟนี้ก็มีอยู่คนหนึ่งครับทุกคนที่เขาเอามาเสนอ แต่ว่าเป็น buff Prime 3 buff กำอะbuff เราแบบตึงที่สุดแล้วครับทุกคนในเซิร์ฟเนี้ยเอาง่ายๆอ่ะคนนี้อะไร Master ไอคนนี้อะโอ้โห Prime 1เราตึงสุดครับเอาง่ายๆน่าจะเป็นตัวเดียวนะไอที่200ตัวนั้นไม่มีแน่นอนครับ Grandmaster อะมีพี่คนเดียวครับ <laughs> กูไปเวอวดแล้ว เฮ้ย Galactic ทุกคน ไอ เอาไงดีวะ Galactic ไตเดี๋ยวนะมันเท่าไหร่อะ Galactic อะเดี๋ยวพี่ขอเช็คราคาก่อนนะทุกคนแป๊บหนึ่ง พี่ถามในดิสดีกว่าครับเดี๋ยวขออนุญาตถามในดิสก่อนนะทุกคนทุกคนเอาไงดีวะกับดีลนี้คือพี่ถามในกลุ่มมันนะเดี๋ยวรอคำตอบก่อนครับใจจริงคืออยากได้นะ <laughs> แล้ว Galactic นี่คือพี่มีแค่ตัวเดียวแล้วทุกคนตั้งแต่สมัยแบบโอ้โหโคตรนานอะเพื่อมันจะมีข้อเสนอดีๆกว่านี้หรือเปล่าวะหรือว่าเราจะเล่นแบบจิตวิทยาสาย dark จิตวิทยาสาย dark ถ้าอยากได้ก็เพิ่มมาน้องชาย <laughs> เฮ้ยกูทำอะไรลงไปวะ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยเอาดีไหมวะ เฮ้ยคุ้มนะเว้ยแลกกับ Grandmaster คือเท่ากับเราได้ Headless มาฟรีๆอ่ะโอ้โหเอาไงดีทุกคน <laughs> แต่จริงๆไอ้ตัวเนี้ยคือมันไม่เหมาะกับ Grandmaster นะเว้ยมันควรใช้ sniper ครับเท่ากับเราไม่เสียอะไรเลยนะเว้ยอันเนี้ยเราเสียแค่ buff Grandmaster อย่างเดียวอะแล้วก็ได้ Headless มาตั้งตัวหนึ่ง แต่พี่ไม่เอา โอ้โห กูปฏิเสธแบบ ขัดใจคนดูชิบหายบอกเลยคลิปนี้กูโดนลำแน่ <laughs> ตั้งแต่ Galactic ไตแล้วทุกคนเฮ้ยแต่ว่า Galactic ไตเนี่ยพี่ขอเช็คราคาในกลุ่มก่อนนะทุกคนว่ามันกี่บาทครับ Galactic ไตตอนนี้เขาขายอยู่ที่190นะ ประมาณนี้นะทุกคนประมาณ190 200 180ครับอยู่ประมาณนี้เมื่อก่อนแม่ง400-500นะ ตอนนี้คือราคาตกมาเยอะแล้วเพราะว่าคนเล่นไม่ค่อยมีไงข้อเสนอดีๆมา อันนี้แม่งกำจัดเลย <laughs> ข้อเสนอต่อมาครับหุยโอ้ย777ช่วงนี้คือข้อเสนอจะเงียบๆเลยนะทุกคนเพราะว่า <laughs> มันเป็นช่วงเช้าครับพี่อัดคลิปอยู่เป็นตอนเช้าอันนี้คือไม่มีอะไรเลยแต่จริงๆไอ้ตัวแดงนี่คือพี่ก็อยากได้สักตัวนะเพราะว่าพี่ก็ไม่มีเหมือนกันเดี๋ยวหาเทรดดีกว่าครับทุกคนกับตัวแดงอันนี้ข้อเสนอโอ้ยมีแต่ไกลๆทั้งนั้นเลย ไม่เอา โอ้ยทำไมข้อเสนอมันเงียบๆนะทุกคนโอ้ยอันนี้พอกันเลยไม่เอา Evil Secret Agent เป็นเวอร์ชั่นแรกด้วยครับไม่เอา โอ้ข้อเสนอรัวๆครับทุกคน มาเช็คกันอันนี้โอ้อันนี้ตัวสุ่มจากตู้นะมันก็จะเขียนเอาไว้เห็นไหมทุกคนผ่านเลย ไอ้ตัวดินสอเห็นไหมทุกคนเนี่ยอันนี้เป็นตัวเวอร์ชั่นแรกครับมันจะเขียน first แต่ว่าไม่เอา <laughs> โอ้โหอันนี้ยังกำเลย เอ้ยมาอีกแล้วครับทุกคนโอ้โห Galactic คนเดิมหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทุกคน อันนี้ผ่านครับเก็บไว้ก่อนนะข้อเสนอนี้ โอ้อันนี้ก็ผ่านเลย ไม่เอา อยากได้ Grandmaster <laughs> พี่ต้องได้คุ้มกว่านี้เอาจริง หุย ทุกคน ไอ้เหี้ยเอาไงดีวะ โอ้โห แม่งเอ้ยแต่ว่าไอ้คนนี้คืออยากได้จัดเลยนะเดี๋ยวนี้แม่งแบบลำบากใจวะทุกคนคือโคตรลำบากใจเลยนะแต่ใจจริงคือพี่อยากได้เป็น Grandmaster วะทุกคนคือ Galactic โอเคกูไม่ต้องลำบากใจแล้ว กูไม่ได้แล้ว <laughs> คิดนานไง Galactic มันตัวเท่าไหร่นะ190อีกแค่2ตัวโอ้โหคุ้มนะเว้ยเอาจริงอะทำไมกูไม่กดไว้ <laughs> ลีลาไงกูว่าแม่งโดนด่าหลายทีแล้วเนี่ย <laughs> ทุกคนกำลังคอมเมนต์ด่ากูแน่เลยเนี่ยแม่งเอ้ยทำไมพี่ไม่กดครับข้อเสนอรัวๆอันนี้ ผ่าน อันนี้ผ่าน Galactic ไปอีกแล้วเฮ้ยทำไมมีคนเอามาแลกพี่เยอะจังวะอันนี้คือกูเริ่มกลัวแล้วนะแม่งตัวเสกหรือเปล่าวะทุกคน เฮ้ยหรือว่า Galactic นี่คือ เฮ้ยพูดว่าแปลกๆแล้วไอ้เหี้ยดีแล้วกูไม่แลกอะ Galactic คือมันเข้ามาอยู่ในตู้หรือเปล่าวะ เนี่ยทุกคน Galactic ไปอีกแล้วครับ2ตัวเฮ้ยกูว่าแปลกๆแล้วอันนี้คือพี่เริ่มสงสัยแล้วว่ามันมีเข้ามาอยู่ในตู้สุ่มหรือเปล่าวะเพราะว่ามันเขียน First Edition นะทุกคนกลัวครับกลัวไอ้เหี้ย กูรอดมาแล้วตอนนี้อันนี้คือไม่เอานะตัวนี้อีกตัวเห็นไหมทุกคนอันนี้ก็คือมันเข้ามาในตู้เหรียญครับตู้สุ่มธรรมดาครับ ไม่เอาอันนี้ไม่เอา โอ้อันนี้กิกกี้เลย เนี่ยทุกคนทำไมไม่มีแต่คนเอา Galactic ไตมาแลกพี่วะไอ ตัวอื่นไม่มีเลยนะ Cosmic อย่างเจ้าแบบ G-Man Sinister อะไรเงี้ยไม่มีเลย มีแต่คนเอา Galactic ไตมาแลกนี่คือแบบ 4-5 คนแล้วครับพี่ว่ามันต้องปีอะไรทำแม่งครับแปลกๆแล้วอันนี้คือ <laughs> ใครรู้วงในเนี่ยบอกพี่หน่อยสิตอนนี้ทำไมวะมันเกิดอะไรขึ้นกับ Galactic ไตตัวเสกหรือเปล่าวะไอ้เจ้าโคตรน่ากลัวเลยตอนเนี้ยโอ้โหนี่เคาน์เตอร์เลยเคาน์เตอร์ buff ไปดีครับไปก่อนเลยเริ่มหลอนแล้วตอนเนี้ย Galactic ไต <laughs> Dragon เฮ้ย Dragon Grandmaster นี่แหละตัวที่กูตามหาทุกคน เชย อ้าว offer มาใหม่ครับใช่ไหมคน ไอ้คนนี้เฮ้ย ปรบมือให้กับพี่ดังๆในที่สุดครับความพยายามของพี่ก็สำเร็จ และบอกเลยว่าดิวนี้ ดิวปาฏิหาริย์นี่ครับ ดิวปาฏิหาริย์ว้าวไม่รู้เหมือนกันว่า buff อะไรแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย Grandmaster แน่นอน <laughs> อันนี้ Sniper ครับ แล้วอันนี้อ่ะอันนี้ Grandmaster เฮ้ยคือตอนแรกพี่ไม่ได้ดูนะพี่เห็น Dragon Grandmaster กับไอตัวนี้คือพี่ก็เอาแล้วครับ <laughs> ตอนแรกพี่คิดว่าไอตัวนี้เป็นตัวแถมครับนึกว่าไม่มี buff อะไรเพราะมันเวลหนึ่งเห็นปะกูบอกเลยกูโคตรคุ้ม <laughs> ตอนนี้ Galactic ไตของพี่ก็มี2ตัวครับ แล้วก็ Dragon Grandmaster มาอีก1ตัวโอ้โหในที่สุดก็ได้ครับเฮ้ยแต่ว่าตัวนี้คือจะต้องเอาไปลองเล่นนะทุกคน Grandmaster คือยังไม่เคยเล่นเลยครับ แต่ว่ามันโหดครับตัวนี้แม่งโหดจริง